สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ เย้ และแล้วนะคะก็ขอมาต่อกันใน part 2 EP แรกกับในเรื่องของดาราจักรรักลำนำใจนะคะ EP 28 กันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนจบใน part ที่ 1 นางเอกยังคงลังเลว่าเธอจะแต่งงานกับพระเอกดีไหม แต่เมื่อเธอคิดได้ว่าจริงๆแล้วพระเอกก็พยายามที่จะปรับตัว แล้วก็ทำเพื่อเธอทุกอย่าง เธอจึงตัดสินใจแล้วก็เดินไปบอกพ่อกับแม่ว่า เธอตัดสินใจแล้วเธอจะแต่ง ทางพระเอกที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ เขาก็ยังคงคิดว่านางเอกจะถอนหมั้นกับเขา และณขณะนั้นเมื่อเขาเห็นคนร้ายจะมาลอบฆ่าหานอู่คนของเขา เขาจึงรีบรุดเข้าไปช่วย แต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะคนร้ายได้ใช้เข็มพิษฆ่าหานอู่จนเสียชีวิต แต่ว่าเขาก็ยังคงได้เบาะแสคดีเมืองเดียวดายมานั่นก็คือ ทหารที่โดนควันพิษในเมืองนั้นไม่ได้ตายเพราะควันพิษ แต่ว่าตายเพราะดาบ เขาจึงสงสัยในตัวเสี่ยวเย่โหที่ไม่ยอมรายงานเรื่องนี้ต่อฟาบาท ต่อมาเมื่อนางเอกโดนเรียกตัวเข้าวัง ณ ตอนนั้นองค์หญิงสามกำลังจะกลั่นแกล้งนางเอก ก็เพราะว่าองค์หญิงสามหลงรักในตัวพระเอก นางจึงอิจฉาริษยานางเอกเป็นอย่างมาก แต่แล้วพระเอกก็ปรากฏตัว แล้วก็ช่วยนางเอกมาจนได้ เขาได้แสดงความรักที่มีต่อนางเอก แล้วก็บอกว่าเขาไม่เคยสนใจสตรีผู้ใดมาก่อนนอกจากนางเอกเท่านั้น และเมื่อพวกเขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน พระเอกก็ได้แต่บอกนางเอกว่าเขาจะไม่ยอมถอนหมั้นเด็ดขาด ถึงแม้ฟาบาทจะลงโทษเขาอย่างหนักเขาก็จะไม่ถอนหมั้น นางเอกก็ได้แต่บอกว่าแล้วใครเล่าที่จะถอนหมั้น ตอนนี้เธอคิดได้แล้ว เธอถึงจะไม่ถอนหมั้นพระเอกแล้ว และเมื่อพวกเขาทั้งสองคนได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้กับฮองเฮา ฮองเฮาเห็นพวกเขาทั้งสองคนเข้ากันได้ดี จึงจะขอให้นางเอกมาฝึกมารยาทในวัง และฮองเฮาจะเป็นคนสอนมารยาทให้กับนางเอกเอง นางเอกก็ตกลง แต่ว่าหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ทูลขอฟาบาทเรื่องของคุณหนูหวังหลิง ที่หวังหลิงชอบพูดจาให้ร้ายว่าเธอยั่วยวนพระเอก แบบนี้มันเหมือนกับการหักหน้าบุตรบุญธรรมของฟาบาท เพราะฟาบาทเองก็เป็นคนพระราชทานงานสมรสครั้งนี้ด้วย ฟาบาทเห็นถึงเหตุผลแล้ว เขาจึงมีราชโองการให้หวังหลิงสำนึกผิดอยู่แต่ในบ้าน ซึ่งณตอนนั้นแม่ของหวังหลิงกำลังบังคับให้นางไปแต่งงานกับใต้เท้าเผิง คนรุ่นราวคราวพ่อ หวังหลิงได้ฟังแล้วก็เสียใจแล้วก็อาละวาดใหญ่โต เพราะนางคงโดนคุณหนูคนอื่นๆหัวเราะเยาะเป็นแน่ เมื่อนางเอกได้เข้ามาในวัง ฮองเฮาก็ทรงเอ็นดูนางเป็นอย่างมาก ฮองเฮาค่อยๆสอนมารยาทให้กับนาง ส่วนนางเอกก็แสดงฝีมือในการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆให้กับฮองเฮาดูเช่นกัน ตอนนี้ความสัมพันธ์ของฮองเฮากับนางเอกก็สนิทกันอย่างมากขึ้น ส่วนพระเอกเขาก็ได้มาเที่ยวรับเที่ยวส่งนางเอกทุกครั้งที่เข้าวัง ไม่ว่าเขาจะง่วงแค่ไหน เขาก็ทำหน้าที่นี้ได้เป็นอย่างดี แล้ววันหนึ่งพระเอกก็พานางเอกมาที่แห่งหนึ่ง นั่นก็คือกำแพงวังหลวง บนนี้เขาได้เล่าเรื่องราวต่างๆในสมัยเด็กให้กับนางเอกฟัง ว่าเขาชอบปีนกำแพงเมืองนี้เป็นอย่างมาก เขาก็จะได้เห็นดวงดาว และนางเอกก็ได้บอกว่าที่แห่งนี้นางได้เห็นแสงสว่างของบ้านเมืองจากที่นี่ มันช่างสวยอะไรอย่างนี้ จากนั้นพระเอกก็ค่อยๆบอกนางเอกว่านางเอกคือแสงดาวที่สว่างไสวที่สุดในสายตาของเขา หลังจากนั้นเขาก็ค่อยบรรจงจูบหน้าผากของนางเอก และนี่ก็เป็นการแสดงความรักของท่านแม่ทัพ ที่เขาไม่เคยอ่อนโยนแบบนี้กับใครมาก่อน แม้แต่นางเอกก็รู้สึกได้ นางเขินอายจะต้องไปปรึกษาพี่รองว่าพี่รองของนางเคยโดนจูบไหม ซึ่งก่อนหน้านี้พี่รองเคยจูบว่านซีซีมาก่อน เขาก็นึกว่านางเอกรู้เรื่องนี้แล้ว เขาจึงขอให้นางเก็บเป็นความลับไว้ก่อน ตอนนี้ต่างคนคิดว่าอีกฝ่ายรู้เรื่องของตัวเองทั้งที่จริงแล้ว ความลับของตัวเองก็ยังคงเป็นความลับอยู่ ต่อมาตอนที่นางเอกกำลังอยู่กับฮองเฮา แม่ของหวังหลิงก็มาหาเรื่องฮองเฮา เพราะแม่ของหวังหลิงคือลูกพี่ลูกน้องของฮองเฮา หรือก็คือนางคือลูกสาวของอ๋องเฉียนอัน ที่มีบุญคุณต่อราชวงศ์นี้ มันจึงทำให้แม่ของหวังหลิงเหิมเกริม และนางก็ไม่เกรงกลัวต่อฮองเฮาด้วย ตอนนี้นางมาขอให้ฮองเฮาช่วยน้องชายของนางให้ได้สิทธิ์ในการหล่อเหรียญ แต่เมื่อฮองเฮาบอกว่านางไม่อยากยุ่งเรื่องของราชการ แม่ของหวังหลิงก็อาละวาดใหญ่โต แล้วก็หยิบยกบุญคุณที่พ่อของนางเคยเลี้ยงดูฮองเฮามาตั้งแต่เล็ก เมื่อนางเอกมาได้ยินเข้า นางก็เข้าไปช่วยปกป้องฮองเฮาจนข้อมือของนางบาดเจ็บ และณขณะนั้นฮ่องเต้กับพระเอกก็เข้ามาพอดี พระเอกรีบเข้าไปดูนางก่อนเลยด้วยความเป็นห่วง สุดท้ายแล้วแม่ของหวังหลิงก็ต้องยอมถอย เพราะไม่มีใครเข้าข้างนางเลยสักคน พระเอกจึงได้ไปพูดเตือนแม่ของหวังหลิงว่าอย่าได้โดนคนอื่นปั่นหัว เพราะในอดีตที่พ่อของนางต้องเสียชีวิตไปเพราะควันพิษในสงครามเดียวดาย ณ ตอนนั้นเสี่ยวเย่โหเนี่ยแหละที่อาจอยู่เบื้องหลัง และก็จริง ครั้งนี้เสี่ยวเย่โหก็อยู่เบื้องหลังในการอาละวาดของแม่ของหวังหลิงเหมือนกัน เขาอยากให้น้องชายตระกูลนี้ได้สิทธิ์ทำเหรียญ เพราะเขาได้เตรียมเหรียญกระสาปลอมไว้แล้ว หากเขาถูกจับก็แค่บอกว่าเขาไม่รู้ คงต้องไปถามคนที่ได้สิทธิ์ทำเหรียญกระสาปต่างหาก ซึ่งองค์หญิงสามก็ร่วมแผนการนี้ด้วย ก็แม่ของหวังหลิงโง่งมแล้วก็ชอบโวยวาย นางจึงถูกปั่นหัวได้ง่าย ส่วนทางด้านพระเอก เมื่อรู้ว่าข้อมือของนางได้รับบาดเจ็บ เขาก็คอยทายาให้กับนาง แล้วก็พูดเตือนว่าอย่าได้เข้าไปยุ่งเรื่องของคนในวัง เพราะมันอาจมีอำนาจที่มองไม่เห็น และก่อนกลับเขาก็ได้สารภาพกับนางเอกอีกแล้วว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อนาง เมื่อเขามอบมันให้แล้ว เขาไม่มีวันขอกลับคืน เพราะนางเอกนั่นแหละคือคนที่เข้ามาปั่นป่วนหัวใจเขาก่อน แต่หากว่านางเอกไม่อาจมอบใจให้กับเขาได้ เขาก็ขอคืนมันดีกว่า ณ วันรุ่งขึ้น เมื่อนางเอกเข้าวังหลวง นางก็บังเอิญเจอองค์หญิงสามที่มาคอยกลั่นแกล้งนาง ครั้งนี้องค์หญิงสามกลั่นแกล้งนางอย่างหนักทั้งตบทั้งตี โชคดีที่พระชายาฉูเข้ามาขวางไว้แล้วก็ช่วยนางเอกไว้ได้ทัน พระชายาฉูจึงชวนนางเอกมาที่ตำหนัก แล้วก็คอยเล่าเรื่องราวสมัยเด็กของพระเอกให้กับนางฟัง นางจึงได้รู้ว่าองค์หญิงสามก็แอบชอบพระเอกอยู่เหมือนกัน และพระเอกในสมัยเด็กก็น่าสงสารเป็นอย่างมาก เขาโดดเดี่ยวเดียวดายสุดๆ นางเอกจึงบอกว่านางจะขอยืนหยัดอยู่ในวังหลวงให้ได้ เพื่อจะได้เรียนรู้ว่าพระเอกเป็นคนเช่นไร และก็เติบโตมาในสถานที่เช่นไรด้วย พระเอกก็แอบมาได้ยิน เขาเองก็ดีใจเหมือนกันที่นางเอกเริ่มสนใจเขาแล้ว เขาจึงได้ชวนนางเอกออกมา จากนั้นเมื่อนางเอกจะหนีเพราะนางยังคงงอนอยู่ที่เขาจะขอคืนใจ พระเอกจึงจับนางอุ้มเพื่อไม่ให้นางหนีไปไหนได้อีก และเขาก็ยังหยอกนางด้วยว่าที่แท้แล้วนางก็ทำเพื่อเขาหรอ พระเอกก็แอบดีใจเหมือนกันที่ตอนนี้นางเอกก็เริ่มใจอ่อนแล้ว ต่อมาณงานเลี้ยงเพื่อรำลึกถึงสกุลฮั่วท่านลุงของพระเอก นางเอกก็มาเห็นถึงความสัมพันธ์ของคนในวังหลวง ที่ต่างคนต่างก็มีพื้นเพที่ต่างกัน องค์ชายห้าที่ไม่ได้เรื่องชอบเที่ยวสตรี องค์ชายสามก็ดูร้ายกาจ และจะทายาทเป็นคนดีแล้วก็ใจอ่อน ส่วนองค์หญิงสามกับองค์หญิงห้าก็เอาแต่ใจ มีแค่องค์หญิงรองเท่านั้นที่ดูใช้ได้จึงเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ ส่วนพระชายาอ๋องรุ่หยางก็ตีกับพระสนมเย่ ฮองเฮาก็ได้แต่เงียบ พระเอกจะต้องโดนอะไรบ้างนะตั้งแต่เขาเติบโตมาในวังหลวงแห่งนี้ ต่อมาองค์หญิงสามก็มาตามราวีนางเอกไม่เลิก นางเอกจึงแก้แค้นกลับจนองค์หญิงสามต้องอับอาย หลังจากนั้นเมื่อถึงงานพิธีสักการะแม่ทัพฮั่วชงลุงของพระเอก ทุกคนก็ต่างคิดถึงคุณงามความดีของแม่ทัพที่ทำเพื่อแผ่นดินนี้ ส่วนองค์หญิงสามก็เล่นไม่เลิกอีกแล้ว นางไม่ยอมนางเอก นางเลยเป่ากำยานใส่หน้าของนางเอกซะ ส่วนนางเอกก็ไม่ยอมองค์หญิงสามง่ายๆ นางแอบเอาพู่ขององค์หญิงสามเข้าไปวางในแท่งเทียน จากนั้นชุดขององค์หญิงสามก็ไฟไหม้ นางเลยต้องถอดชุดนอกออก จึงเผยให้เห็นว่าที่แท้แล้วองค์หญิงสามใส่ชุดแดงมาร่วมงานรำลึกครั้งนี้ ทุกคนต่างสงสัยว่าทำไมองค์หญิงสามถึงดูฟุ้งเฟ้อเป็นอย่างมาก องค์ชายสามถึงได้เปิดเผยว่าที่แท้แล้วองค์หญิงสามใช้เหรียญกษาปลอมต่างหาก นางจึงดูมั่งคั่งถึงเพียงนี้ แต่ฮ่องเต้รู้ดีว่าคนที่ได้สิทธิผลิตเหรียญกษาปจริงๆแล้วคืออ๋องน้อยเฉียนอัน ญาติฝั่งฮองเฮา ในเมื่อเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงหลายฝ่าย เพราะองค์หญิงสามก็คือบุตรีของพระสนมเย่ ส่วนอ๋องเฉียนอันก็คือญาติของฮองเฮา ฮ่องเต้จึงสั่งแค่กักบริเวณองค์หญิงสามไว้ก่อน แล้วค่อยให้พระเอกไปตามสืบต่อ ทางด้านพระสนมเย่ นางก็ไม่ได้เข้าข้างลูกสาวของตัวเองเลย เพราะนางรู้ดีว่าองค์หญิงสามเอาแต่ใจ ซึ่งเสี่ยวเย่โหพี่ชายของพระสนมก็รู้สึกไม่พอใจที่พระสนมเย่ไม่สนใจลูกของตัวเองเลย พอๆกับที่นางก็ไม่สนใจไขว่คว้าตำแหน่งฮองเฮาเหมือนกัน ซึ่งในอดีตฮ่องเต้รักพระสนมเย่มาก่อน แต่พอฮ่องเต้ต้องขึ้นครองราชย์เลยต้องใช้ทรัพย์สินแล้วก็กำลังพลจากตระกูลของฮองเฮา ฮ่องเต้จึงต้องแต่งตั้งฮองเฮาขึ้นเป็นใหญ่ แล้วก็ให้หญิงอันเป็นที่รักเป็นได้แค่พระสนมเอกก็เท่านั้น แต่พระสนมเย่ก็สั่งห้ามพี่ชายตัวเองว่าห้ามพูดเรื่องนี้อีกเป็นเด็ดขาด ทางด้านพระเอกเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนปล่อยข่าวให้องค์ชายสามรู้เรื่องเหรียญกษาปลอม ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเข้าแผนการของเขาแล้ว ต่อไปเขาจะไปปล่อยข่าวว่ามีโจรป่า และเขาก็จะให้หวังหลงกับแม่ทัพหวัง สั่งการทหารให้ออกไปจับโจร หากฮ่องเต้รู้เรื่องว่าพ่อลูกสองคนนี้สั่งการทหารโดยพลการ พวกเขาก็จะโดนเด้งออกจากราชสำนัก เพราะพ่อลูกสองคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง หากไม่กำจัดด้วยวิธีนี้ พวกเขาอาจทำอะไรที่เสียหายมากกว่านี้ จากนั้นพระเอกจึงไปเตือนรัชทายาทว่าอย่าได้ยื่นมือเข้าช่วยพ่อลูกตระกูลหวังนะ ถึงแม้ตระกูลนี้จะเป็นญาติของรัชทายาท แต่รัชทายาทต้องคิดถึงบ้านเมืองก่อนครอบครัวของตัวเองต่างหาก ซึ่งรัชทายาทก็ไม่ฟัง เขาดื้อรั้นแล้วก็จะเข้าเฝ้าฮ่องเต้ให้ได้ ซึ่งณตอนนั้นฮ่องเต้อยู่กับฮองเฮาแล้วก็นางเอก ฮ่องเต้เพิ่งจะมีคำสั่งให้นางเอกเป็นแม่งานจัดงานวันเกิดของฮองเฮา แต่แล้วก็ต้องถูกขัดเพราะรัชทายาทมาขอเข้าเฝ้า รัชทายาทขอให้ฮ่องเต้ไม่ลงโทษญาติของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้จึงทำให้ฮ่องเต้โกรธรัชทายาทเป็นอย่างมาก หากขุนนางคนอื่นรู้เข้าตำแหน่งนี้อาจจะต้องสั่นคลอน ส่วนฮองเฮาเมื่อได้ยินพ่อกับลูกทะเลาะกัน นางก็เป็นห่วงลูกชายคนนี้เป็นอย่างมาก จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ นางเอกเลยใช้แผนการหลอกล่อให้ฮองเฮากินโจ๊กจนได้ ฮองเฮาก็แอบยิ้มในความเจ้าเล่ห์ของนางเอก ซึ่งจี้ทงก็เริ่มอิจฉานางเอกที่ทำได้ เพราะจริงๆแล้วหน้าที่นี้ควรเป็นของนางมากกว่า และนางก็ควรเป็นคนที่แต่งงานกับพระเอกด้วย แต่เมื่อนางเอกเข้ามาก็เริ่มไม่มีใครเห็นนางกันเลย ณ ตอนนี้ในวังหลวงก็พูดถึงว่า อาจมีการเปลี่ยนตำแหน่งรัชทายาท เพราะฮ่องเต้ไม่พอพระทัยรัชทายาทเป็นอย่างมาก องค์หญิงห้าก็ได้เข้ามาต่อว่ารัชทายาทด้วย ว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งเรื่องของตระกูลหวัง เพราะพวกเราจะเดือดร้อน ส่วนนางเอกก็ปลอบใจรัชทายาทว่า หากท่านใช้ตำแหน่งรัชทายาทไปขอร้องแทนท่านแม่ทัพหลิง ฮ่องเต้ก็อาจโกรธ แต่หากท่านใช้ฐานะลูกชายไปขอร้องแทนคนในครอบครัว ฮ่องเต้อาจรับฟังก็เป็นได้ รัชทายาทจึงคิดได้จากคำพูดของนางเอก เขาจึงขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้อีกครั้ง แล้วก็ขอฮ่องเต้เล่นหมากล้อมกับเขา แล้วก็ร่วมพูดคุยเรื่องในอดีต จากนั้นนะท้องพระโรง จากที่ฮ่องเต้ต้องลงโทษแม่ทัพหวังกับลูกชาย ณ ตอนนี้ฮ่องเต้กลับลงโทษแค่หวังหลงแค่คนเดียว แล้วแถมฮ่องเต้ยังได้มอบตาพญาให้กับรัชทายาทด้วย ซึ่งตานี้มันสามารถที่จะโยกย้ายทหารได้ และทำให้รัชทายาทมีอำนาจมากขึ้น และเมื่อพระเอกรู้ว่านางเอกนั่นแหละเป็นคนคอยพูดให้รัชทายาทเข้าเฝ้าฮ่องเต้ เขาจึงได้ไปถามนางเอกว่าไม่ควรที่จะมายุ่งวุ่นวายเรื่องในราชสำนัก เพราะเขาบอกแล้วบอกอีกแต่นางก็ไม่ฟัง ครั้งนี้นางเอกจึงงอนพระเอกกลับบ้าง เพราะตอนแรกนางก็เป็นแค่คนธรรมดาแล้วก็ไม่อิสระ แต่เพราะนางจะต้องมาแต่งงานกับคนอย่างเขาที่เป็นแม่ทัพ ชีวิตของนางก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พระเอกเองก็มีแผนการอะไรมากมายที่ไม่ยอมบอกนาง แล้วนางจะรู้ได้อย่างไรว่าควรทำยังไง แล้วที่นางทำไปก็เป็นเพราะว่านางเป็นห่วงฮองเฮาก็เท่านั้น นางไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะ